ปฏิบัติอริยธรรมกันเถิด จิตว่างใจนิ่งวิญญาณสงบ พระนิพพานสว่างพร่างพราว สถานปฏิบัติอริยธรรม พระพุทธเจ้า พระนารายณ์ พระศิวะ พระพรหม พระตรีมูรติ พระศรีอาริยเมตไตร พระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี พ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมตรีมูรตินารายณ์ศิวะพรหมา พุทธอริยเมตไตร อวโลกิเตศวร สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี นะโมพุทธายะ อริยธรรมชาญติ อริยธรรม ว่างนิ่งสงบ มหัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์รู้แจ้งแห่งความจริง ในสัพพทุกสิ่ง ให้ ความดี ความรัก ความเมตตา สูงสุดประเสริฐยิ่ง ให้อภัยไร้เบียดเบียน ตื่น เหนือการ เบิกบาน อิ่มเอิบ ปิติสุขอันเป็นนิรันดร์